ทีมต่อไปนะโอ้โหงานช้างแล้วครับพี่น้อง <laughs> เจอไนติงเกลห้าดาวนะครับโหแล้วเดี๋ยวทีมมันดาวเยอะจังมีทั้งเปลไรเดอร์ทั้งไนติงเกลทั้งเอสกันดั้มนะครับโหอันนี้เรามีโอกาสเสร็จสูงเลย โดน skill ฮาเดสเลเวลสามนะครับ
直撃。
อ่าเรียบร้อยนะน่าจะไม่รอดนะครับ ชนะได้นี่คือโหปาฏิหาริย์มาอีกรอบแล้วนะสำหรับเปลไรเดอร์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับเราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะมาลุย PVP กันนะครับเป็นวันสุดท้ายของซีซั่นที่สามแล้วนะครับ อ่ะก็ตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นเวลาสี่ทุ่มบ้านเรานะครับสี่ทุ่มวันที่สี่พฤศจิกายนนะแต่ว่าอ่าเวลาของญี่ปุ่นเขาเร็วกว่าเราสองชั่วโมงนะครับมันก็เลยจะขึ้นวันที่ห้าแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับของซีซั่นสามในอารีนานะครับก็เดี๋ยวมันจะหมดเวลาประมาณสามทุ่มบ้านเรานะของห้าวันที่ห้านะครับพรุ่งนี้นะครับ เอาล่ะก็จะเป็นหกทีมสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเราชนะต่อเนื่องได้เนี่ยแรงเราไม่ตกลงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราแพ้ขึ้นมาสักแมตช์หนึ่งเนี่ย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนอันดับนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่แรงสิบสามอยู่ในลีกอารีนาอีลิทนะครับ ลุ้นกันหน่อย เผื่อฟลุกฟลุกหลุดขึ้นไปได้นะ อ่ะโอเคทีมแรกนะเจอทีมแรงเจ็ดสิบเก้านะครับพลังล้านสามกว่ามีไนติงเกลด้วยนะ โอเค พร้อมแล้วก็ลุยเลยละกัน มีน้ำเงินสองตัวนะ ไม่มีสีทองงั้นเราก็ใช้ ซาคุเขียวนั่นแหละ ตัวฟรีนะของลุงชินนะครับ อ่ะทีมเดิม ถ้าโชคดีนี่ผมคงเจอทีมเบาๆนะ พลังไม่เกินล้านห้าสักหกทีมอย่างเงี้ย เก็บชัยชนะรวด <laughs> ไม่งั้นจะต้องเหนื่อยอีกเยอะนะ อันดับอาจจะตกได้นะครับโอเค เดี๋ยวจัดการไอ้นี่ก่อน ไนติงเกลนะครับโอ้ยเอาไปหลบข้างหลังซะด้วย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ยิงนี่อ่าแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเรายิงตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ทีมนี้วางค่อนข้างดีนะครับ โอเคแต่ว่าถึงจะวางข้างหลังนะแต่ถ้าเรามีแท้งมากันให้ก่อนมันทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไร นะ กันดั้มเขียวเราตรงนี้ดีกว่า เออแบบนี้ดีกว่าน่าจะ แลดูเข้าท่ากว่านะครับ เก็บแบบนี้แล้วก็ตัวนี้มันจะได้ทะลุไปข้างหลังนั่นไง นะ อ่ะโอเค เอาไนติงเกลไว้ข้างหลังแล้วยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าไนติงเกลจะมี damage สักเท่าไหร่นะครับว่าแต่ตรงนี้เรากดดูพลังเขาไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเปิด ulti ก่อน
これ以上抵抗するのなら
ตามไปดู
容赦はしない。
แฮมเมอร์เราดีกว่า
俺
どきなさい。
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โอ้ปื๊ดแล้วตายเลยเหรอ
こいつうかつに前に出るから。
โอ้โหรู้สึกว่ายูนิคอร์นผมจะฆ่าใครไม่ได้เลยนะ <laughs> เอายูนิคอร์นไปเป็นแท้งไง
出直してきた方がいいんじゃない？
อ่าเรียบร้อยนะครับแมตช์แรกชนะมาอย่างสวยงาม ได้มาอีกยี่สิบแต้มเหลืออีกห้าแมตช์ เฮ้ยลืมเช็ค damage อ่ะ โอ้ทีมต่อไปล้านสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนไปดู damage นิดนึง เมื่อกี้อ่าไนติงเกลนะศูนย์ damage นะครับทำอะไรไม่ได้เลย นะถึงจะไปแอบอยู่ข้างหลังแต่ว่ามันมีวิธีเจาะเข้าไปนะครับ โอเค เรียบร้อยไปนะ อ่ะทีมต่อไปนะครับโอ้ยทีมนี้ มีตัวโล่สีม่วงด้วยแล้วก็มี เอสกันดั้มนะครับมีแฮมมาด้วย ถ้างั้นเราก็เล่นทีมเดิมนั่นแหละ พลังเราได้เปรียบเยอะอยู่แล้ว โอ้โหเอาไปซ่อนข้างหลังนู่นเลยนะครับ ร้ายกาจร้ายกาจ ไม่มีปัญหาครับ อ่า โอ้เข้าไม่ได้ฮะตรงนี้ ถ้าอย่างนั้นต้องมาเจาะแถวตรงนี้แล้ว แถวที่สองนะ แหมต้องชนกับเจ้านี่แล้วสินะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราตีอย่างนี้ดีกว่า ต้องไปชนกันดั้มด้วยเหรอ ไม่ค่อยอยากชนกันดั้มเลยอะ แบบนี้ละกัน นะครับใช้ยูนิคอร์นชนกับเจ้านี่ไป แต่จริงๆยูนิคอร์นเรา เอามายืนตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ได้หมดนะ เพราะว่ายูนิคอร์นเรามันเป็นตัวที่ อ่าเรื่องการหลบแล้วก็ damage อยู่แล้วนะเอ้ยไม่ใช่ damage เลือดเลือด เลือดเยอะ เน้นถึก อ่ะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปชนไอ้ตัวใหญ่นี่หรอก ปล่อยให้มันยืนยิ้มไปก่อน
お願いだ、
ปล่อยมันยืนคนเดียวไปก่อน
お願いだから邪魔をしないでくれ。
ตามไปดูกันดั้มเขียวของเราดีกว่า อามูโร่โอ้โหเรียบร้อยเก็บไปสามตัวรวดนะ
うかつに前に出るから。
นะไอโล่นะปล่อยมันยืนไป
この
อ้าวโล่แตกไปแล้วเจอยูนิคอร์นเก็บนะครับ
俺はあなたを止めてみせる。
ผมไม่น่าเชื่อยูนิคอร์นสีทองที่เป็นตัวบล็อกของเรา ตัวบล็อกจำเป็น ได้ ulti ก่อนเพื่อนน่ะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ
まったく、状況も見えてないんだから。
อ่ะชนะมาอีกหนึ่งแมตช์นะ ฝั่งนู้นมีสองตัวที่ไม่ทำ damage นะครับ เนี่ยเวลาเราเล่นเสร็จนะ เราควรจะมาเช็คพวก log พวกอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าอยากดูรายละเอียดไม่ดู Battle Log นะ แล้วก็มาเช็คเรื่อง damage นะครับ ถ้าตัวไหนของเราทำ damage ไม่ได้หรือน้อยเงี้ย มันแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างเราต้องปรับแก้นะ แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวดาบยืนอยู่แถวหน้าแล้วแบบเอามาเพื่อบล็อกทางนะครับ ไม่มี damage ช่างมันนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่รับรับรับ damage อยู่แล้วนะครับ ไปแมตช์ต่อไป เจอล้านสามอีกแล้ว โอ้โห วันนี้ชื่นใจจริงๆสามแมตช์สบายๆนะ มีไนติงเกลมาอีกแล้ว โอ้โห ทีมนี้เขียวทั้งทีมเลยว่ะ เฮ้ย ถ้าเขียวเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> นะ แล้วเราเอาตัวเขียวมาเราจะ ตีเขาได้ไหมเนี่ย ลุงชินเหรอ ไม่เป็นไร เราเอาลุงชินมาบล็อกนั่นแหละนะครับ โอเค พร้อม ลุยเลย โอ้ มีชาภาคหนึ่งนะ มาขับ กันดั้มสีเขียวนะครับ จัดไป จัดไป อ่า เดี๋ยวเราจะใช้แบบนี้นะ ตัวนี้ชนซาคุชนซาคุนะครับ แฮมม่าเราไปเก็บ โอ้ ไม่ได้สิ เราต้องเก็บไนติงเกลก่อนนะ เก็บไนติงเกลดีกว่า โอ้ มันเก็บไม่ได้ด้วย ทะลุไม่ได้นะครับ ถ้างั้นก็ต้อง มาด้านข้างนี้แทนแล้ว แต่ไนติงเกลนี่ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะ พูดถึงปล่อยมันไปก็ได้ อ่า เราเจาะนี่ดีกว่า เก็บยูนิคอร์น ผมเสียวยูนิคอร์นเขามากกว่านะเนี่ย เหมือนเขาซ่อนไว้ลึกสุดเลย แล้วก็ตัวนี้ อ่า มาแบบนี้ละกัน กันดั้ม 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 อ่า เราสลับเอาตัวดาบเราลงมาหลังบ้างละกัน นะ เผื่อจะมีอะไรฮาๆบ้าง <laughs> ลองเล่นดู แต่ลงมาก็ไม่มี damage อีกอะ ขึ้นหน้าก็ไม่รู้จะฟันเขาเข้าหรือเปล่านะ โอเคแบบนี้แหละ
私の胸のバラにかけても貴様は倒す。
โอ้ฝั่งนู้นยิงเจาะมาแล้วโอ้ damage ฝั่งนู้นน่ากลัว
これでとどめだ。
もらったわ。どきなさい。
แต่ว่า แต่ว่า เก็บซาคุเราไปได้ตัวหนึ่งนะซาคุเขียวนะครับ
逃がすものか。
โอ้เก็บยูนิคอร์นเราได้โอ้ทีมนี้ไม่ธรรมดา
ちょこまかとしつこい。
ถือว่ามีดีแสดงว่าต้องมีตัวไหนที่ทำ damage ได้ดี เก็บยูนิคอร์นสีทองผมได้เลยนะ อ่ะฝั่งนู้นตายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู damage หน่อยสิ
出直してきた方がいいんじゃない？
เช็ค damage แล้วนะครับ โอ้เป็นซาคุสีม่วงเขานะ damage ห้าหมื่นหนึ่งนะครับโอ้ไม่ธรรมดา เราไม่ได้คิดถึงเลยแหละว่ามันจะเป็นตัว damage หลักขนาดนี้นะ เราปล่อยเลยเมื่อกี้เห็นมาเราไปกังวลอยู่กับยูนิคอร์นนะครับแต่ยูนิคอร์นก็เก่งนะ สามหมื่นสี่ ส่วนไนติเกลทำได้แค่ หมื่นสามพัน นะครับมากกว่าซาคุฟรีมัสึนากะไปนิดเดียวนะส่วนซาคุมัสึนากะเราทำอะไรไม่ได้เลยนะน่าจะโดนเก็บตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็เหมือน Full Armor Thunderbolt เขาอะทำได้ damage หนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นตัวโล่เฉยๆ ทีมต่อไปเจองานหนักแล้วพลังล้านห้านะครับมีทั้งตัวโล่อย่าง อาลิกดอมกาโต้นะครับมีตัวดาวเยอะด้วย อันนี้ส่งดาวหรือเปล่าแล้วก็มียูนิคอร์นหนึ่งดาวมีไนติงเกลด้วย ต้องลองดูเดี๋ยวต้องปรับไอ้นี่ออกก่อน ซาคุเขียวรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ นะแต่ว่าลิกาซี่เรายังปั้นไม่เสร็จนะ ยังเพิ่ง custom ห้านะครับยังลงไม่ไหว ต้องรออีกสักนิดหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็ใช้ซาคุม่วงไปก่อน ปืนโตของเรา โอ้ฝั่งนู้นมีทั้งกาโต้นะ คนขับนี่ค่อนข้างตรงด้วยนะ เอ้าเขาเอาตัวแดงไปไว้หลังสุดนะครับ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย โอเค เอาตัวแดงไว้หลังสุดเนี่ย เราเลยงงเลยเราเลยเราเลยเจาะไม่ถูกเลย เอาไว้ตรงนี้ละกันแล้วก็เอากันดั้ม กันดั้มเขียวเราชนตัวนี้เข้าไปนะครับ ส่วนตัวเหลืองเรานี่ ถ้าให้ชนไนติงเกล น่าจะพอได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเอามาชน ชนกับลิกดอมไปก่อน ยืนแถวกลางแล้วกันจะได้ช่วยกันให้ซาคุด้วย แหมตัวสุดท้ายนี่ มันต้องวางเฉียงไกลนิดนึง เสี่ยงไปหน่อยวะ เสี่ยงไปนิดนึง เอายังไงดี อยากจะดึงซาคุมาปิดก็ กระไรอยู่ อ่ะแบบนี้แล้วกัน นะลองดู เอาหรือไม่ก็ชนไปเลยอย่าไปกลัว
お願いだ、お願いだから邪魔をしないでくれ。
มั่นใจใน mobile suit ของสหพันธ์
これでとどめだ。
จงมั่นใจใน mobile suit ของสหพันธ์
どきなさい。もらったわ。
กันดั้ม กันดั้มแตกไปแล้วครับ
俺は
<laughs> ตะโกนปุ๊บแตกปั๊บเลย
あなたを止めてみせる。
นะยูนิคอร์นสีทอง
このままじゃ
โอ้เลือดเยอะตัวเมื่อกี้
これしかない。
โอ้สวนกลับมาด้วย beam rifle นะครับ จี พี ศูนย์หนึ่ง อย่างนั้นเหรอ
悪あがきを。
โอ้ยิงตั้งหมื่นสองเลยใช้ได้นะแต่ว่านี่ไงล่ะ
こいつこれ以上やらせるか。
mobile suit แห่งสหพันธ์ของจริงเมื่อกี้ตัวปลอม เปรี้ยเขาให้
このままじゃ。
ยังไม่ตายเลย เรียบร้อยนะ แหมแบบนี้ค่อยตื่นเต้นนิดหนึ่งนะ
まったく
แต่ไม่อยากตื่นเต้นกว่านี้นะ
状況も見えてないんだから。
ขอสบายๆดีกว่า อ่ะได้มาอีกยี่สิบแต้มนะครับ นี่ไงโอ้โห จี พี ศูนย์หนึ่ง เขา ทำ damage ไปตั้ง สี่หมื่นหนึ่งอ่ะ ส่วนไนติเกล แปดพัน เองนะ ไนติเกลนี่เหมือนลงมาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันลิกดอมกาโต้เป็นได้แค่โล่นะครับส่วนซาคุวันโอ้โห damage แปดพัน ดีกว่าซาคุเขียวไปนิดนึง นะมันต้องหาคนขับให้ตรงนิดนึงนะครับเนี่ย นะของคนอื่นเขายิงกันแบบ แปดหมื่น หกหมื่น เรายิง แปดพัน นะ แปดพัน นี่แบบ ไม่ลงไม่ลงก็ไม่ได้มั้งไม่ลงก็ได้มั้งแบบนี้ นะ โอเค ทีมต่อไปนะโอ้โห งานช้างแล้วครับพี่น้อง <laughs> เจอไนติเกลห้าดาวนะครับโหแล้วเดี๋ยวทีมมัน ดาวเยอะจังมีทั้งเปลไรเดอร์ทั้งไนติเกลทั้งเอสกันดั้มนะครับโหอันนี้เรามีโอกาสเสร็จสูงเลย นะมีตัวดาวเยอะมากมีทั้งกาโต้ลิกดอมนะครับสองดาวมีเปลไรเดอร์สองดาวมีตัวโล่สองตัว แล้วก็ตัวดาบอย่างไนติงเกลนะครับห้าดาวเลยโอ้แล้วก็โอ้เอสกันดั้มสามดาวอันนี้ผมว่าผมแพ้แน่เลย อันนี้ที่พลังเขาน้อยเนี่ยน่าจะเป็นเพราะเขายังไม่ได้เลเวลนะ คือดูจากดาวดูจากอ่าบ้างที่เขามีเนี่ยเรามีโอกาสเสร็จสูงนะครับโอ้แย่เลยตรงนี้ อ่ะแต่ก็ต้องลองสู้ดู ลุงชิน กลับไปขับหุ่นเขียวเหมือนเดิม โหถ้าเขาเลเวลเก้าสิบขึ้นมาเนี่ย พลังนี่ น่าจะเก้าสิบห้านะ พลังน่าจะเหยียบสองล้านนะครับทีมนี้ โหเราซ่อนไว้ข้างในสุดเลย เล่นยากเลยนะครับ เจอทีมนี้เข้าไป เหนื่อยครับ บอกเลยว่าเหนื่อยแน่ แต่เราจะพยายาม พยายามลองเล่นดูนะ โหตรงนี้มันเจอเปลไรเดอร์ดิ ยิงไปก็ติดไอ้นี่หมดเลยนะ ติดโล่นะครับ เนี่ย อันนี้มันทีมแบบ PVP มาตรฐานเลยนะ เพราะว่าเล่นสองโล่นะครับ เจาะไม่ได้มันติดไง แล้วการที่เราบุกเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าเสี่ยงนะ เพราะว่าเข้าไปในกลางดง damage เขาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองดูอะ ลองเท่าที่ได้นะครับ อ่ะ เราทำได้แค่นี้แหละ ทีมเรายังไม่มีตัวโล่เลย ตัวโล่เรายังปั้นไม่เสร็จเลย <laughs> โอเค ลุย อาจจะแพ้
これ以上抵抗するのなら
ดูทรงแล้วมันน่า น่าจะแพ้นะครับ
容赦はしない。
ดูจากหลายๆอย่าง การอัปเกรดพลัง
しまった、
นะ
直撃された。
ดาวเขาเยอะเหลือเกิน
どきなさい。
アフローのスピードについてこられる。
โดน skill ฮาเดสเลเวลสามนะครับ
直撃。
อ่า เรียบร้อยนะ น่าจะไม่รอดนะครับ
俺は
俺は
ชนะได้นี่คือโหปาฏิหาริย์มาอีกรอบแล้วนะสำหรับเปลไรเดอร์
アフローのスピードについて。
こいつ、
อ่ะ อามูโร่เรา
これ以上やらせるか。
โอ้เปลไรเดอร์เขาเลือดเยอะมากเลยนะ
アフローのスピードについてこられるか。
ไม่ง่ายละ <laughs> ไม่ไม่ได้เรื่องง่าย อาจจะแพ้แบบเละเลยทีนี้ ตัวนี้ดาวเยอะนี่อันตรายนะครับ อันตรายกว่า
ち
ไนติงเกลเยอะเลยนะ
騎士であるこの私に勝てるとでも思ったか。
อ่า Triple Shot Beam Cannon ฝั่งนู้นไนติงเกลยังอยู่เลยอะ
しまった。これじゃ。
アフローのスピードについてこられるか。
โอ้ ulti มาอีกแล้ว ตอนนี้เราโดนลุมแล้วนะ สองหนึ่งนะครับ <laughs> น่าจะเสร็จว่ะ
これでとどめだ。
อ่ะตัวตัวแล้วโดน beam บาซูก้าของ
せめて弔いの炎となって燃え尽きるがいい。
กาโต้ก่อนนะ เสร็จเลยนะครับ น่าจะแตกแล้ว
悪あがきを。
เอายังฮะ ยังฮะสวนกลับ
騎士であるこの私に勝てるとでも思ったか。
เอา โอ้ยเผลอฟุกชนะเฉย โอ้โหไม่น่าเชื่อ จริงๆนี่คิดว่าแพ้ไปแล้วนะเพราะว่าเจอทีมที่แบบ
獅子はウサギを倒すにも
เขาเซตมาเพื่อ PVP โดยเฉพาะนะครับคือเป็นแผนที่แบบมาตรฐานเลยคือสองโล่นะสองโล่เสร็จปุ๊บก็มีตัวดาบตัวหนึ่งที่เหลือเป็นตัว
全力を尽くすのだ。
อ่ะตัวเขาเรียกอะไรนะ generic นะครับตัวเท้าตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัว damage หลังสองตัวนะครับ คือน่าจะแพ้จริงๆควรจะแพ้นะเบลไรเดอร์เขาทำ damage ไปแสนหนึ่งนะครับ อาจจะโชคดีตรงที่แฮมมาเรา อัปเกรดมา custom เจ็ดนะครับแล้วพอดีมัน ulti ฝั่งนู้นติด stun นะครับ แล้วก็อีกอย่างเออคือเลเวลเขายังไม่ถึงเก้าสิบด้วยถ้าเขาเก้าสิบห้าเนี่ยเสร็จแน่นอนพลังเขาน่าจะไปเหยียบสองล้านนะครับ กันดั้มทำอะไรไม่ได้เลยกันดั้มกันดั้ม <laughs> เละเลยนะเนี่ยตัวโล่นะถึงว่าจะไม่มี damage นะครับแต่ว่ามันรับ damage taken น่ะเห็นป่ะ Full Armor Thunderbolt มันรับ damage ไป ห้าหมื่น นะครับกาโต้ลิกดอมรับ damage อีก ห้าหมื่น เนี่ยมันดึง damage จากเราไปแสนหนึ่งนะ คือทำให้เราไม่สามารถฆ่าตัวที่อยู่ข้างหลังได้นะครับเนี่ยตัวโล่มันจะมีความสำคัญใน PVP ค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งถ้าวางแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดใครมีแนวหลังโหดๆอ่ะ ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็ยังโชคดีที่ชนะมาได้นะ ได้มาอีกยี่สิบแต้มนะครับ อ่ะแมตช์สุดท้ายนะครับเจอล้านสามโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยถ้าเจอโอ้เดี๋ยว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 นะเขามีเปลไรเดอร์นะครับสองดาวแล้วก็มี ตัว Full Armor นะครับตัวแทงก็ต้องเดี๋ยวต้องดูว่าเราจะเข้าถึงเปลไรเดอร์เขาได้หรือเปล่านะ โอเคแต่ว่าที่ตัวน้ำเงินเขาไม่ค่อยมีนะงั้นเราเปลี่ยนลงชีนนิดนึงนะครับ คือช่วงนี้ tactic เรามีอยู่แค่นี้คือเปลี่ยนลงชินให้ขับไม่เขียวก็ม่วงนะครับเพราะว่าตัวผมมีอยู่แค่นี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวนะครับแล้วก็หนีจากไปไม่ใช่เออจริงมีสิบตัวมีลิกดอมกาโต้อยู่ไหนวะที่เป็น ยู อาร์ อยู่ข้างล่างมั้งเขารู้สึกว่าจะยังเอ๊ะหรืออยู่ข้างบน อยู่ไหนใครเห็นบ้างตาลายว่ะ เออไม่ไม่เห็นโผล่มาในนี้เลยอ่ะมันหายไปไหนเออนี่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 เจอแล้วมันยังไม่ได้ปั้นเลเวลนะครับคือ custom มาแค่สองเองมั้งคือต้องรออีกพักหนึ่งอ่ะของมันไม่มีนะ ก็ต้องจัดได้แค่นี้แหละ เอาไว้เดี๋ยวตัวครบๆกว่านี้ก่อนมันถึงจะแบบจัดได้สนุกกว่านี้นะครับ อ่ะทีมเราได้เปรียบเลเวลเยอะเลยนะครับ โอ้มีเปลไรเดอร์คนขับเป็นอุนโซนะเอาแล้วทำไมอ๋อตัวนี้มันโลฟูนะอ้าวไม่จัดแผนนะครับ ไม่จัดแผนอย่างนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรละ คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่งไปเก็บเปลไรเดอร์เลย อ่ะตัวนี้ไป screen screen เป็นโล่คอยสกรีนไปก่อน อ่าเสร็จปุ๊บตัวที่เราน่าจะเก็บอีก ยูนิคอร์นแล้วกัน เราเอากันดั้มไปเก็บยูนิคอร์นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตามไปยิง อ่ารอบนี้เราแยกแผนแบบนี้เลยแล้วกัน สาม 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 เอ้ย สอง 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 สามกลุ่มนะครับ เราจะไม่รวมกันเพราะว่าเขาเขาไม่ได้จัดแผนนะ
上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。もらったわ。
อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะง่ายๆนะครับถ้าไม่จัดแผนอย่างนี้นี่
もらった。どきなさい。
これでとどめだ。
ยิ้มเลย
頭を押さえ。
แต่เห็นจัดแผนโล่นำมาสองนี่ค่อย
ちょこまかとしつこい。
รู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่สิคือการ PVP ของจริง <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับ
まったく状況も見え。
โอเคนะ ก็โอ้อันนี้เอสกันดั้มยิงเกือบหมดนะ ฝั่งนู้นไม่ค่อยมี damage อะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาจัดกระจายมา มันไม่เป็นแผนเลยไง ไม่มีตัวรับ damage คือตัวทุกตัวที่พร้อมจะถูกตีแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งเข้ามาตีนะ มันก็เหมือนแบบวิ่งเข้ามาดาหน้าเข้ามาตาย <laughs> โอเค อ่ะก็ arena นะครับของซีซั่นสามวันสุดท้ายก็ของผมเนี่ยหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้อันดับผมเนี่ย เดี๋ยวมันน่าจะไปเช็คอีกทีก็คืออีก ยี่สิบสาม ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาทีข้างหน้านะครับ ก็คือพรุ่งนี้ สี่ทุ่มพรุ่งนี้แหละนะครับ ซึ่งอันดับเนี่ยมันจะไม่ตกไปกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราเริ่มเล่นเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่า point มันเท่าไหร่นะ เอ้ยจริงๆมันกดดูได้เนี่ย point เราอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับ เราก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถูกปะ อ่า หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะครับ ซึ่งคนอื่นเนี่ย ที่อันดับอยู่ล่างกว่าเรานะครับ เนี่ยมันไม่มีทางได้ได้เกินยี่ได้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีแค่หกแมตช์แมตช์ละยี่สิบแต้มนะครับ คือเต็มที่ก็คือเท่ากัน แล้วก็มันไอเรื่องการเรียงเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมแต้มเท่ากันคนหนึงอยู่บนคนหนึงอยู่ล่างนะครับ เราก็ไม่รู้ทำไมเราถึงแซงคนนี้ไม่ได้ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำ damage หรือว่า หรือว่าดาวหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละ อย่างน้อยซีซั่นนี้เราก็จบ สิบสาม ขึ้นไปนะครับ คือถ้าเกิดข้างบนผมเนี่ย อ่าตั้งแต่อันดับ สิบสอง ไล่ขึ้นไปจนถึง top หนึ่งนะครับ มีคนไหนพลาดสะดุดสักคนเนี่ย เราก็จะได้ขยับอันดับเพิ่มนะ แต่ถ้าไม่มีนะก็จบที่ สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวจบซีซั่นนี้นะ เราน่าจะได้แลกของในร้าน Arena แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยมี หกพันเก้าร้อย ใช่ไหม ถ้าได้ของรางวัลนะ ของรางวัลของซีซั่นสามนะครับ ในลีก Elite เนี่ย อันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะครับ ถ้าเราอยู่ สิบสาม นะ ก็จะได้เพชร เก้าร้อย ได้อันนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับ เหรียญ Arena อีก สามพันเก้าร้อย ก็จะเป็น ตอนนี้เหรียญ Arena เรามีอยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับ ก็น่าจะประมาณ หมื่นกว่าๆนะ หมื่นกว่าๆเนี่ย เราสามารถแลกได้แล้วนะว่าจะเอาบลูปิน แบนชีสองร้อยชิ้นนะครับ ก็คือได้ตัวแบนชีหรือว่าจะไปเอาซาคุนะครับ ซาคุทู ซึ่งเนี้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เพราะว่าก็ยังลังเลว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับ หรือใครอยากจะเก็บตัวเขียวก็ได้นะ แล้วก็เอาไว้รอสุ่มกาชานะครับ แต่ว่าตัวเขียวเนี่ย เดือนหนึ่งมันแลกได้ ยี่สิบ ใบนะครับ อันนี้ Arena คือ สามอาทิตย์นะ ยังพอมีเวลาเก็บต่อนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ